สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำกล้วยบวชชีนะคะทำแบบนี้ไม่มีดำค่ะ นุ่มหนึบหอมหวานมันอร่อยลงตัวสุดๆเลยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของกล้วยค่ะ กล้วยเลือกสุกห่ามนะคะ สุกกำลังดี แต่ถ้าเกิดใครชอบนิ่มๆหน่อยก็ใช้กล้วยสุกมากหน่อย ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ตัดออกจากขั้วค่ะ ก่อนอื่นเราจะนำไปต้มหรือนึ่งให้สุกดีก่อนนะคะ ใครจะต้มก็ได้นึ่งก็ได้ค่ะ กล้วยน้ำว้าก็เลือกกล้วยสวนก็จะมีความหอมหวานอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็ตั้งหม้อน้ำค่ะ พอร้อนได้ที่ก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยกล้วยที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็ต้มต่อประมาณ 20-30 นาทีให้กล้วยของเราสุกดีเลยค่ะ พอเราต้มกล้วยของเรามาประมาณ 20 กว่านาทีได้นะคะ จะเห็นว่ากล้วยเริ่มแตกค่ะ เริ่มแตกแบบนี้แสดงว่าสุกได้ที่แล้วก็ตักขึ้นปิดเตาตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เตรียมน้ำเย็นค่ะนำกล้วยที่เราต้มไว้มา แช่ลงไปน้ำเย็นนะคะ เพื่อให้คลายความร้อน เดี๋ยวพอคลายความร้อนเดี๋ยวเราค่อยมาหั่นกันค่ะ พอกล้วยของเราเริ่มเย็นตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ปอกเปลือกออกค่ะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่น เล็กใหญ่มากน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ชามพักไว้ค่ะ ต่อไปเราก็ตั้งหม้อค่ะ เปิดเตาใส่กะทิลงไปนะคะ กะทิใช้กะทิคั้นสดจะหอมอร่อยมากกว่าค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอเกลือพอน้ำตาลละลายดี จากนั้นใส่ใบเตยเพิ่มความหอมอร่อยไปค่ะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ แต่ใส่จะหอมอร่อยมากกว่านะคะ แล้วก็ต้มต่อจนน้ำกะทิสุกดีค่ะ แต่ไม่ต้องให้หม้อเดือดนะคะ ถ้าเกิดหม้อเดือดกะทิแตกมันจะไม่อร่อยค่ะ พอน้ำกะทิสุกดีค่ะ แต่ยังไม่เดือดนะคะ ความหอมของใบเตยออกแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ชิมดูรสชาติให้หวานให้เค็มได้ที่ตามที่ต้องการนะคะ ถ้าเกิดรสชาติได้ที่ตามที่ต้องการ ก็ใส่กล้วยที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะ จากนั้นก็ต้มต่อประมาณสัก 2-3 นาทีให้เข้าเนื้อกันดีค่ะ ใครมีเนื้อมะพร้าวอ่อนก็เพิ่มลงไปได้เลยตามชอบเลยนะคะ ยิ่งจะอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่วันนี้แพรวไม่มีนะคะ มีแค่กล้วย กล้วยก็สุกกำลังดีค่ะ ใครชอบห่ามชอบหนึบหน่อยก็เลือกเอาได้ตามชอบเลยนะคะ น้ำกะทิคั้นสดหอมหวานมันอร่อยกำลังดีเลยค่ะ กล้วยบวชชีทำแบบนี้ไม่มีดำค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ